อ่ะเริ่มลูก
นี่คืออะไรครับครู
อ่านในกรอบสี่เหลี่ยมอันไหนอ่านไม่ได้ให้ข้ามไป
คำเป็น ธาตุชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นตาม ชาติจัดจัดอยู่ใน พวกโลก โลหะ มีค่าอย่างหนึ่ง มนุษย์รู้จักทำ ทองคำมาทำเครื่องใช้และเครื่องประดับ ตกแต่ง ร่างกาย มากกว่าห้าพัน ปีมาแล้ว เพราะทองคำมีสี เหลืองสุ หลังปลั่งสวง งามไม่หอมไม่เป็น สนิท และ คงทน ชาวประกอบ กับทองคำที่พบ มีปริมาณอยู่ในมากจึง ยิ่งเป็นสิ่งที่มีค่าสูง ดังนั้น นอกจากจะ ใช้ ร้อยทำ รูป เครื่องใช้เครื่องประดับตกแต่งแล้วยังนำมา เป็นสินค้าสำหรับกำหนด มูลค่าในการซื้อขายและปริปริปริมาณ กับมูลค่าของสิ่งอื่นๆด้วย สาระ อุกลอมไทยสำหรับเยาวชน ด้วยพระ ราชาประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บัตร การเรียนรู้ เล่มแปดครับ
โอเค